ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์นิวัฒน์จากวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราแผนกเทคนิคการผลิตสาขาผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ ครับ ก็วันนี้ได้นำเครื่องมานำเสนอนะครับ หุ่นยนต์ช่วยฝึกเดินสำหรับฟื้นฟูผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ได้มีการออกแบบและสร้างขึ้นมาร่วมกันระหว่างวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรากับโรงพยาบาลพุทธโสธรแผนกกิจกรรมฟื้นฟูนะครับ ในการสร้างนวัตกรรมตัวนี้ นวัตกรรมตัวนี้นะครับ ในการสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ใช้กับผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ที่เป็นโรคสไป spinal cord หรือ stroke นะครับ stroke ก็จะเป็นผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกที่เป็นซีกซ้ายหรือซีกขวา ถ้าเป็น spinal cord ก็จะเป็นผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตที่เป็นครึ่งซีกท่อนล่างนะครับ หรือโรคไขกระดูกสันหลังอักเสบนะครับที่เอามาใช้นะครับ ตัวนี้จะใช้กับผู้ป่วย ที่อยู่ในระดับสาม ระดับสามขึ้นไปนะครับ ผู้ป่วยจะมีอยู่ทั้งหมดห้าระดับ ระดับแรกจะเป็นผู้ป่วยที่ติดเตียงไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ ระดับสองสามารถตอบโต้ได้ เคลื่อนไหวได้ ขยับตัวได้นิดหน่อย ผู้ป่วยระดับสามคือสามารถยืนทรงตัวได้นะครับ แต่ไม่สามารถเท้าเนี่ยไม่สามารถก้าวออกมาได้ ยืนทรงตัวได้อย่างเดียว ผู้ป่วยระดับนี้เราจึง เอามาใช้ในการฝึกให้เขาเดิน เพื่อให้เขามีชีวิตกลับมาเดินได้ตามปกติ โดยที่ใช้เครื่องตัวนี้ครับ ฝึกในการยืดกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อเท้าข้อขาของเขาเนี่ยติดนะครับ โดยใช้หุ่นยนต์ช่วยฝึกเดินเนี่ยการทำงานก็จะมีมอเตอร์แกนชักนะครับ ในการพยุงจำลองการก้าวเดินเหมือนเสมือนจริง ควบคุมด้วยระบบโปรแกรมไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ใช้บอร์ด นาโนนะครับ ควบคุมการทำงานโดยผ่าน drive ของมอเตอร์นะครับ การทำงานก็จะมี ปุ่มกดนะครับ โดยหน้าจอเป็นแบบสัมผัส และมีหน้าจอแสดงผลการทำงานว่าผู้ป่วยเนี่ยได้เดินหรือฝึกเดินอยู่ในหน้าจอเนี่ยจริงๆครับ หลักการทำงานก็จะมีชุด อยู่ทั้งหมดสองส่วนคือเสาพยุงนะครับ เสาพยุงตัวนี้เพื่อพยุงในการรับน้ำหนักของผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยลอยตัวขึ้นโดยที่ไม่ให้เขาเนี่ยรับน้ำหนักด้วยตัวของเขาเองนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของตัวพาเดินนะครับ ขาในการพาเดินของผู้ป่วย ในการ ให้เขาจำลองการเดินโดยให้กล้ามขาของเขาเนี่ย ได้ ได้เดินได้นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตการทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมอเตอร์มีการหลักการทำงานขาในการพาเดินอยู่ทั้งหมด สองข้างนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ
อันนี้คือเนี่ยจะช่วยบังคับให้ขาก้าว
ใช่ครับ จะเป็นชุดที่บังคับให้ขาก้าวเดินครับ เพราะขาของผู้ป่วยเนี่ยเขาจะไม่มีแรงก้าวครับ ครับผมครับ ก็
แล้วเราต้องช่วยดันด้วยเหรอ
ต้องตัวนี้นะครับก็คือการทำงานเนี่ยต้องมีคนคอยประคองข้างหลังไว้ด้วยนะครับ เพื่อในการดูแลผู้ป่วยไม่ให้เพราะว่าเขายังไม่มีแรงในไม่มีแรงในการที่จะผลักตัวเครื่องนี้เดินไปได้ครับ
ไม่มีแรง แต่
ต้องมีนักกายภาพ
แต่ เมื่อมีตัวนี้กระตุ้นแล้วเขาก็พยายามที่จะต้องฟื้นแรง ช่วยเหมือนเหมือนช่วยดันแรงตัวเองขึ้นด้วยหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องเลยก็คือใช้ตัวนี้
ไม่ต้องครับ ใช้ตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นขา
เอ่อทำกายภาพให้
ทำกายภาพใช่ครับ จากที่เขาเขาเวลาทำงานจากจากเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ
จากเดิมเนี่ยก็จะมีผู้ป่วยเนี่ย คอยเดินเดินกับราวบาร์ใช่ไหมครับ เดินกับราวบาร์และจะมีนักกายภาพ สองถึงสามคนในการพยุงผู้ป่วย ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ แต่ถ้ามีตัวนี้นะครับ ก็คือจะแค่ใช้นักกายภาพหนึ่งคนในการติดตั้งผู้ป่วยกับเครื่อง เมื่อติดตั้งผู้ป่วยกับเครื่อง แล้วมันทำงานเดินแบบแบบลอยอยู่กับพื้นนะครับ ที่ไม่ใช่เดินแบบราบเหมือนที่สาธิตไปเมื่อกี้เนี่ย ก็ผู้ป่วยก็ทำการฝึกเดินที่เป็นแบบเดินกับพื้นที่ผมโชว์ไปตอนแรกนะครับ นักกายภาพก็สามารถไปดูแลผู้ป่วยท่านอื่นได้ครับ
เป็นยังไงบ้าง
กล้ามของผู้ป่วยใช่ไหมครับ
กล้ามเนื้อจะค่อย
กล้ามกล้ามเนื้อก็คือ ใช้เวลาเนี่ย การใช้เวลาในการฝึกเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสภาพของผู้ป่วย แล้วก็นักกายภาพครับ ของผมเนี่ยเป็นฝ่ายในการในการสร้างนวัตกรรมขึ้นมา คนเก็บผลก็เป็นทางเพราะผมทำงานวิจัยนะทำร่วมกันกับทางโรงพยาบาลครับ อันนี้ได้ทั้งผอมสูงก็คือผู้ป่วยตั้งแต่ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปครับ น้ำหนักรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลครับ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่
ก็ก็คือตอนนี้ทำกายภาพขาพอขาเสร็จเขาก็จะไปทำกายภาพแขนต่อนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ป่วย
พยุงขาก่อน
อันนี้ถ้าเป็นครึ่งซีกเนี้ยจะเป็นผู้ป่วยในกลุ่มของสโตรก แต่ถ้าถ้าตัวเนี้ยถ้าจะให้ดีเลยจะเป็นผู้ป่วยของโรคไขกระดูกสันหลังอักเสบคือ spinal cord ครับที่เป็นครึ่งซีกท่อนล่างครับ
นี่ค่ะอาจารย์
ครับผม
ก็จะอยู่ในท่าการลักษณะแบบนี้เลยถูกไหม
ใช่ครับ ก็จะให้นักกายภาพนะครับประคองแค่ด้านหลังแล้วก็จะพา
ครับ
ผู้ป่วยนะครับ เดินไปจริงๆครับ
อ๋อ เดินแบบนี้เลยและและและตัวพยุงขาเขานี่เขาใช้ระบบไฟอะไรด้วยไหมครับอาจารย์
มีมีครับ
มันคือระบบอะไรฮะ
ใช้ใช้ระบบโปรแกรมไมโครคอนโทรลเลอร์ในการควบคุม
ครับ
control ของมอเตอร์ครับ
อ๋อเขาใช้เดินแบบนี้ เป็นไงฮะ
ครับผม
กว่าจะได้ขนาดนี้ไม่ง่ายนะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ
โอ้เราอยากให้แบบทุกคนได้เห็นนะฮะงั้นให้น้องเดินไปหน้าฮอเก้าเก้าเลยนะ ไกลไป
ครับผม
เดินไกลไปนะอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมีหน้าจอด้วย
ใช่ครับ
อ่า วิดีจังเลยอันนี้เราเครื่องนึงเนี่ยปกติเราไปใช้การสั่งเข้ามานะฮะ
ใช่ครับถ้าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
ครับ อ่า
จะอยู่ที่ราคา สิบถึงสิบห้า ล้านครับ
โอ้ หนึ่งเครื่องสิบถึงสิบห้าล้าน
ใช่ครับ
ในประเทศไทยเรามีเยอะมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับเป็น ครับผม
two in one
two in one ครับ
ดีจังเลย
ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าครับ
ครับครับ
ครับผมแต่ก่อนที่ผมทำตัวนี้ขึ้นมาผมก็ทำเตียงนอนไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับอยู่ครับก็คือ มันเป็นเหมือนแบบ นวัตกรรมต่อเนื่องครับคือผู้ป่วยติดเตียง ติดเตียง